สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล พบกันทุกวันอังคารอีกเช่นเคย สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิด ไม้ผลหลักของสวนอาทิเช่นมะม่วงลำไยมะยงชิดนะครับ และยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เราได้เริ่มปลูกไม้ผลเมืองหนาวแล้วครับผม ทางสวนเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารครับผม มาถึงคลิปนี้ เราก็ทำคลิปลงไปใน YouTube สอนเกษตรมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คลิปครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูมะยงชิด ต้นอายุ เจ็ด ปีครึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว จะถามผมว่าผลผลิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พึงพอใจไหม ก็ตอบว่าคะแนนเต็มสิบผมให้ประมาณ เจ็ด ครับผม ก็ค่อนข้างพึงพอใจครับผม แต่จริงๆตั้งไว้ที่ เก้า นะครับ แปด หรือ เก้า แต่จะถามว่ามันแล้งก็ต้องยอมรับนะครับ ได้ผลผลิตออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าพึงพอใจแล้วครับ ความสูงเฉลี่ยของสวนมะยงชิดสวนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรครับผม ต้นมะยงชิดในสวนนี้ส่วนใหญ่ปลูกมาจากต้นเสียบยอด ตอนปลูกความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง จะมีแค่ประมาณ สามสี่ ต้นที่ปลูกจากการทาบกิ่งครับ ทางสวนของเราไม่ได้ปลูกแค่มะยงชิดอย่างเดียวนะครับ มีมะปรางหวานพันธุ์สุวรรณบาทด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีปลูกมะปรางหวานและมะยงชิดต้นคู่ด้วยครับ ไว้รอชมกันต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมจะอัปเดตให้ผู้ชมได้ดูเรื่อยๆครับ มาถึงตรงนี้ผมขอเสริมให้นิดนึงครับ ว่าต้นมะยงชิดอายุ เจ็ด ปีครึ่งนั้น สามารถรดน้ำ สามถึงสี่ ลิตรต่อสัปดาห์ถือว่าเพียงพอครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อต้นมะยงชิด นี่คือข้อมูลและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางสวนเราที่เรานำมาฝากผู้ชมกันครับ โดยคุณสามารถเข้าไปรับชมคลิปต่อไปโดยวิธีการทำดังต่อไปนี้ ให้ไปกดตรงรูปประจำตัวของช่องผม จากนั้นจะนำคุณเข้าสู่หน้าหลัก จากหน้าหลักให้คุณไปกดคำว่าวิดีโอ หลังจากนั้นคุณสามารถ เข้าไปเลือกรับชมคลิปที่คุณสนใจได้เลยครับ ขอขอบคุณที่เข้ารับชม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม